Mobile PBX ระบบโทรศัพท์สำนักงานบนมือถือ สะดวกโทรออกรับสายด้วยเลขหมายออฟฟิศใช้งานได้ทั้งบนมือถือ แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์ คุ้มค่าไม่ต้องลงทุนติดตั้งตู้สาขา PBX น่าเชื่อถือ โชว์เบอร์ออฟฟิศ ลูกค้าสะดวกติดต่อได้ง่ายด้วยเบอร์ตรง และระบบตอบรับอัตโนมัติ IVR จัดการสาย แยกกดเบอร์ต่อ โอนตามแผนก Mobile PBX จาก TrueBusiness ใช้งานง่าย สะดวก คุ้มค่า น่าเชื่อถือ ลูกค้าเพียงกดเบอร์ออฟฟิศ สายจะไปที่เบอร์บริษัท ผ่านระบบตู้สาขา Mobile PBX เข้าระบบจัดการสาย แยกกดเบอร์ต่อ โอนสายได้ตามแผนก ไม่พลาดสายสำคัญ แม้ไม่อยู่ออฟฟิศ รองรับการใช้งานได้ทั้งบนมือถือ แท็บเล็ต และบนคอมพิวเตอร์ TrueBusiness เคียงข้างทุกความสำเร็จ